นบข.ไฟเขียว สินเชื่อ หกหมื่น ล้าน อุ้มชาวนา ในสามมาตรการ ดูดซับข้าวเปลือก แปดจุดห้า ล้านตัน สกัดราคาตก ขณะที่สมาคมชาวนาเผยความคืบหน้ามาตรการไร่ละพัน ต้องไปหารือในคณะอนุการผลิตอีกครั้ง ยันชาวนาต้องการเงิน กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้วันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ ยังคงมีให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผย หลังเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ประชุมพร้อมด้วย นายพิชัยณริพัฒพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และภาคเอกชนว่านะครับ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด จำนวน สาม โครงการ ได้แก่นะครับ หนึ่ง โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี วงเงินงบประมาณ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดหก ล้านบาท สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร วงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า ล้านบาท และ สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก วงเงินงบประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท รวมวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น หกหมื่นแปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวจัดทำรายละเอียดโครงการที่หนึ่งและที่สอง และกรมการค้าภายในจัดทำรายละเอียดโครงการที่สาม เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาต่อไปนะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ในฐานะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินบข.
กล่าวว่านะครับ ทางสมาคมนะครับได้เสนอในที่ประชุมนบขสามมาตรการคือ หนึ่งเรื่องไร่ละพันที่ชาวนาต้องการนั้น ทางที่ประชุมนะครับรับทราบแล้วก็ให้ไปเข้าคณะอนุกรรมการด้านการผลิตก่อน ส่วนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งถ้าได้ด้วยก็ ยินดีรับ แต่หากให้เลือกข้อใดข้อหนึ่ง จากการสอบถามชาวนาโดยส่วนใหญ่ ต้องการจ่ายเป็นเงินโดยตรงมากกว่าปุ๋ยจากภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ค่าครองชีพสูงมากทั้งต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในส่วนค่าแรงงานค่าน้ำมัน และอื่นๆนะครับ สองนะครับแหล่งน้ำทั่วประเทศ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นนารับน้ำฝนอย่างเดียวเสียเปรียบพื้นที่ ภาคกลางและสามนะครับพันธุ์ข้าว โดยในมาตรการที่สองและที่สามที่เสนอไป ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้รับปากเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ดีนะครับในสามมาตรการข้างต้นที่นบข.มีมติออกมา รวมวงเงินงบประมาณ หกหมื่นแปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท มีเป้าหมายเพื่อเก็บสต็อกข้าวเปลือก แปดจุดห้า ล้านตันนะครับสำหรับโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี วงเงินงบประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดหก ล้านบาท เป็นสินเชื่อช่วยเกษตรกรในช่วงที่ผลผลิตออกมาปริมาณมาก และมีราคาตกต่ำเพื่อให้เกษตรกรมีทางเลือกในการชะลอการขาย โดยไม่ต้องพะวงกับปัญหาเงินที่จะนำมาใช้ในครัวเรือนและภาระหนี้สิน โดยสามารถนำผลผลิตข้าวห้าชนิด มาขอกู้กับธกส อัตราร้อยละแปดสิบของราคาตลาด วงเงินไม่เกินรายละ สามแสน บาทโดยไม่เสียดอกเบี้ย แบ่งเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานี หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า เก้าพัน บาทต่อตัน และข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน อย่างไรก็ดีนะครับนายปราโมทกล่าวว่า หากมีการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการผลิตเมื่อไรก็จะติดตามในเรื่องที่ชาวนาสนใจอยู่ในขณะนี้คือจะได้ไร่ละพันหรือไม่ ซึ่งในฐานะนายกสมาคมชาวนาจะพยายามผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้ชาวนาทั้งประเทศได้ผลประโยชน์สูงสุด